โอ้ สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สถานการณ์จริงนะครับของวันสงกรานต์นะครับกับข่าว สี่ มิติข่าวที่ถึงเนื้อถึงตัวคุณผู้ชมนะครับ สำหรับสงกรานต์ปีนี้นะครับจะเริ่มขึ้นวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับแต่ปีนี้จะเริ่มเร็วกว่าหนึ่ง หนึ่งวันครับจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับ แล้วการสงกรานต์ปีนี้นะครับจะเป็นจะงานสงกรานต์จะเป็นอย่างไรมากนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานการณ์จริงแล้วนะครับคุณผู้ชม ครับ ไปโดนอะไรมาครับคุณผู้หญิง
โดนลวนลามมาค่ะ
โดนลมลามไม่เป็นไรครับผมมีวิธีแก้นะครับผมขอเชิญท่านหนึ่งครับ นี่แหละครับท่านที่ผมจะเชิญมานะครับช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมดรสมถุย ผู้ผลิตคิดค้นนวัตกรรมใหม่
ด็อกเตอร์ครับน้องผู้หญิงคนนี้โดนจับหัวนมมาครับ
ครับผม อ่า สงกรานต์ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ครับ ผมมีนวัตกรรมใหม่
นวัตกรรมอะไรครับด็อกเตอร์
ชุดชั้นในนาโน วิธีการใส่ครับผม
ใส่ไงครับ
ไม่ใช่ครับผมนี่อย่างนี้นะครับด็อกเตอร์ก็ตลาดไปเรื่อยครับผมตลกครับผม
ไม่ใช่บ้า ใส่ไงครับ ตลก โอ้มาแล้วครับ คุณผู้หญิงท่านนี้นะครับมาใส่เสื้อชั้นในนาโนของด็อกเตอร์นะครับ
ครับผม
ผลการเล่นจะเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดูกันครับ โอ้ มาเลยครับเหตุการณ์จริงเอาละครับไฟลุกหน้า โอ้โหตบมือครับตบมือให้ตบมือให้เทคโนโลยีที่อันล้ำของด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์สมถุยนี่เป็นผู้คิดค้นและเป็นผู้จัดอภิปรายครั้งนี้ครับ งานสงกรานต์นะครับจะเป็นงานที่ได้รับเงินเข้าประเทศอย่างมหาศาลนะครับชาวต่างชาติก็เข้ามา
ขอตังค์ก็ไม่ยอมให้ หาตังค์ผมยา ฮะนี่เลย ขอตังค์ก็ไม่ยอมให้ฮะ
แป๊บนึงครับ คุณครับ
ฮะ
นี่มันอะไร
ขอตังค์ก็ไม่ยอมให้
คุณครับนี่มันข่าวครับ
นี่เลย
ข่าวคุณป้าครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ฮะ ขอตังค์ก็ไม่ยอมให้
เอาครับคุณผู้ชม
ทำไมแกเรื่องมากจังเลย
มีข่าวใหม่เข้ามาครับคือข่าวหนุ่มเมายาบ้าจี้คอเมียเป็นตัวประกันครับ
ขอตังค์ก็ไม่ยอมให้
คุณครับคุณครับคุณครับ
ฮะ ครับ
คุณจี้คอจี้คอใครครับ
เมียดิ
คุณจี้คอเมียผมคิดว่าคุณจี้คอยายคุณนะครับ
ฮะ พูดเมียไม่ใช่ยาย
ครับครับครับ
ฮะ นี่เมียนะ
อย่าครับ ทำไมครับผมก็เมียผมรู้ว่าเป็นเมียครับ
ปิ้งเลย
คุณทำไมคุณต้องจี้คอเมียคุณครับ
แทงเขาเลยนี่ เฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ กี้ใครว่าเมียกูเป็นยายวะ
เอาแล้ว
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเอาลูกน้องเอาลูกน้องมาด้วยนะเนี่ย
โอ้มีเรื่องแน่นอนมีเรื่องแน่นอน
ฮะ
ยาวเหรอ
ฮะ
ก็เอาก็เอาดิเอาไงก็ว่ามา เดี๋ยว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 ผมว่าของมึงจะตีกันนะ นี่มีอะไรแนะนำโอ้ยนี่กระสาดจังเลย เปิดละ
มีอะไรแนะนำน้อง
ดีนะพี่
เลือดออกด็อกเตอร์
ยังอย่ามองเลย อย่ามองเลยผมว่าพวกมึงรอแป๊บรอแป๊บเดียว
ไอ้นี่นี่ใครเหรอ
พรรคชาติไง
พรรคชาติ
พรรคชาติอ่ะรัฐมนตรีของท่านอ่ะ
อ้าว music
อ้าว